ครับตอนนี้ก็กลับมาถึงนครสวรรค์แล้วนะครับ กลับถึงบ้านแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ 11 นะครับ ถึงเวลาประมาณ 4 ทุ่ม วิ่งมากลางคืนเลย เพราะห่วงบ้าน ก็ ไปนอนรอเกี่ยวข้าวแล้วก็ทำธุระที่นั่น 5 คืน 6 วัน เต็มๆนะครับ เกี่ยวข้าวนะวันแรกก็ ฝน ก็ ตก ก็ได้อุ้มเดียวนะครับ แล้วก็พอวันที่ 2 ก็ฝนตกอีก กว่าจะเสร็จเย็นก็เกี่ยวไปฝนตกไป นะครับถ้าเกี่ยวทำกลางฝนก็ไปขายไปเปียกๆกันแล้ว นะครับก็ยังดีเขาไม่คิดความชื้น ก็คิดราคาไปที่ตันละ 7,300 ก็ได้ 6 ตันกว่าๆก็ยังดีนะครับ ก็ พอมาถึงบ้านเช้าก็มาเอา มอเตอร์ไซค์แล้วก็เอาสัมภาระ ลง ที่เรานำไป อยู่ที่บ้าน ที่บ้านก็ไปนอนเต็นท์นะครับ ไม่มีที่นอนหรอกนอนเต็นท์ใต้ถุนบ้านไฟก็ไม่มี ก็ยังดีว่าเพชรบูรณ์อากาศมันเย็นถ้าไม่งั้นแล้วก็ ร้อน ร้อนหนักเลยนะครับ ถ้าร้อนก็อยู่กันลำบากแล้วยุงก็เยอะ
ทำไม แม่เปลี่ยนเสื้อก่อน อ่า ค่ะ
เอากุญแจรถมา
นี่ก็วิธีการเอาลงครับก็อยู่กันสองคน อยู่สองคนตายายลูกเต้าก็ไปทำงานทำการต่างจังหวัดกันหมด แล้วสองคนก็ช่วยกันนะครับ ก็อายุ60กว่ากันกันทั้งคู่แหละครับ ในบ้านเขาก็กินเงินผู้สูงอายุแล้ว ครับผมก็กินบำนาญไป วิธีการเอารถลง ก็ไม่ยากครับเวลาเอาขึ้นก็เอาขึ้นกันสองคนนี่แหละครับเอาลงก็ลงสองคน ทำไปครับเนาะก็อยู่ไป ทำมากินกันไปพอกลับมาถึงบ้านก็แม่ค้าก็ สั่ง ผักเลยนะครับก็เก็บถั่วไป ได้กี่โลก็ไม่รู้เราก็ทิ้งเยอะแยะเพราะว่าถั่วก็พองหมดแล้วบวมหมด แล้วก็ มาสั่งหน่อไม้อีก สั่งหน่อไม้อีก10 กว่าโลนะครับต้องรีบไปเก็บให้เขา นะก็ยังดีก็ได้ไม่กี่บาทก็ยังดี ดีกว่าเราไปปล่อยให้มันเสียแล้วทิ้งครับ แม่ค้าในหมู่บ้านนี่แหละครับ เนี่ยพอมาถึงก็ มา เตรียม ตากข้าวให้ไก่เพราะข้าวก็เปียก มีถุงนั้นก็เปียกโชกเลยนะครับเป็นน้ำฉ่ำมาเลย แล้วก็ต้องจำเป็นต้องมาตากไว้ให้ไก่มันกิน ก็เตรียมมา3 ถุง ก็เป็นไก่เลี้ยงไว้ให้มันกินข้าวตกข้าวเลี่ยนะครับเพราะว่าบ้านเราบางทีมีข้าวมีเศษข้าวเหลือถ้าเราโยนทิ้งไว้เฉยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็เอาอาศัยว่าให้ไก่มันเก็บให้ ไม่งั้นถ้ามีเศษอาหารเนี่ยมดก็จะขึ้นเดี๋ยวเราโยนเข้าไปเนี่ยมดก็จะขึ้นสัตว์ที่มดก็จะขึ้น ก็สู้เราเลี้ยงไก่ไว้ซะเนาะเผื่อแขกไปใครมา กล้าทำก็ได้กินก็แค่นั้นเองนะครับ แต่ผมก็ กล้าๆกลัวๆนะครับบางทีก็สงสารมันบางทีก็หมั่นไส้ก็เอามั่งเหมือนกันเนาะก็เป็นธรรมดาครับ <coughs> นี่พอดีมีผ้ายางอยู่ก็เลยต้องเอามา ปูตากไว้ก่อนนะตากแดดไว้ก่อน สัก 2-3 แดดน่าจะได้แล้วก็ คิดว่าถ้ามันแห้งดีๆก็จะลองเอาไปตำดูเพราะ ก็มีครก โบราณนะครับ ทำเอาไว้อันนึงทำมีครกมีสากอยู่ เราอาจจะตำลองตำนึ่งกินดูข้าวเหนียวเพราะข้าวเหนียวใหม่น่าจะหอมนะครับ เป็นข้าวเหนียวใหม่น่าจะหอม ก็มีบางคนเขาก็อยู่ไกลกว่าเราอีกนะครับเขาอยู่ระยองอยู่ชลบุรีเขาก็ ไปเกี่ยวข้าวไปคุยกันแต่เขาเก่งมากนะเขาทำ เขาได้รายละตันนะครับรายละ1,000 โลแต่เราได้เฉลี่ยอยู่ที่890กว่าโล896กิโลเองนะครับต่อไร่ มาถึงก็มาเตรียมตากข้าวไว้ให้ไก่กินก็ตากไว้งี้แหละครับ ถ้าไก่มันกินก็ปล่อยมันนะเพราะว่ามันเป็นของไก่ เอามาเผื่อไก่ ไก่ที่บ้านก็เป็นไก่ชนนะครับไก่ตีพอดี น้องๆมันเอามาให้เลี้ยงแล้วก็ เอามาจ้างเลี้ยงพอดีก็เลยมันหายบ่อยนะครับก็เลย เอาคืนไปให้คืนยกคืนเข้าไปแต่มันก็เอาเขาเอาไปไม่หมดก็เลยมันก็เหลือไว้แพร่พันธุ์มาเรื่อยๆแล้วก็เลยเลี้ยงเอาไว้ ฟังมันขันบ้างอะไรบ้างสนุกดีเหมือนกัน นะ แต่อยู่บ้านนี่ มีที่อยู่5 ไร่นะครับ5 ไร่ที่เป็นที่สวนก็เหมาะสำหรับที่จะเลี้ยงไก่ คือถ้าเป็นคนชอบเลี้ยงไก่ไก่ชนอะไรเนี่ยนะ หรือ ไก่ตีเนี่ยเหมาะมากนะครับบ้านผมเนี่ย ก็เทตากเอาไว้เงี้ย เอาไว้ให้ไก่มันกิน เดี๋ยวสักพักพอไก่มันมาถึงหน้าบ้านแล้วมันก็มาเขี่ยให้ มากลับข้าวให้ไก่พวกนี้มันเก่ง ไก่ผมมันเก่ง บางทีเอาปุ๋ยไปเทใต้ต้นไม้ไว้เนี่ยมันก็ ไปเกลี่ยให้เรียบร้อยเราไม่ต้องไปเกลี่ยเองแล้วครับ อย่างปุ๋ยหมักเนี่ยปุ๋ยขี้งัวขี้ไก่อย่างเงี้ย ไปกองไว้ต้นใต้ต้นไม้เนี่ย แป๊บเดียว สั่งไก่เอาไว้ให้ไปเกลี่ยให้หน่อยเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ ไม่เกิน2 วันเรียบร้อยมันเกลี่ยเสด็จหมดแล้วเกลี่ยละเอียดเลยนะ ปกติถ้าเราเอา กาจอบไปเกลี่ยเองนะก็ไม่ดีเท่าไก่เกลี่ย ไก่จะเกลี่ยดีกว่าครับ พอกลับมาถึงว่าจะพักสักแป๊บหนึ่งปรากฏว่าแม่ค้าสั่งช่วยเก็บหน่อไม้ให้หน่อย บอกหน่อไม้เอาหน่อเล็กๆนะครับเอาแขนงมาเนี่ย แขนงมันก็เอาเขาก็เอานะหน่อไม้ก็ได้ราคาดี แล้วก็ ไม่เกิน15 โล ไม่เกิน15 โลให้ไปส่งให้หน่อยก็เอา ก็ เล็กๆน้อยๆครับราคาได้ไม่กี่บาทแต่ก็จะปล่อยที่ทำไมก็เป็นเงินเป็นทองเหมือนกันนะครับเราก็ไม่คิดอะไรมาก คือขายได้ก็ถือว่า มาไม่ต้องซื้อกับข้าว ไม่ต้องควักเงินซื้อกับข้าวก็เหมือนว่าเอาพวกผักเราเนี่ยไปแลกกับข้าวมากินนะครับ บางทีแล้วก็เก็บมาทำกับแกงกินมั่งนะแกงเปอะมั่งแกง หน่อไม้มั่งแล้วแต่เรานะครับเพราะเราเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้วมันก็อยู่สบายๆ ก็คือในสวนเนี่ยมันมีทุกอย่างครบนะครับนะ มีทุกอย่างครบอยากกินอะไรก็เก็บเอาในสวนนี่แหละทั้งผัก ทั้งปลาก็มีครับปลาเทโพตัวใหญ่ ตัวประมาณ3 โล 4 โลถ้าอยากกินก็เอาเบ็ดโยนแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับเนาะก็มานำเสนอกัน เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูว่า ปู่ย่าตายายเขาดำเนินชีวิตแบบนี้อยู่กันอย่างนี้ นะครับ อยู่กันสบายๆไม่เดือดร้อน อาศัยว่า พึ่งพาตัวเองมากที่สุดเท่าที่จะมากได้อย่าพึ่งคนอื่น ทุกอย่างอย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจนะครับเอา พึ่งตัวเองให้ได้ บอกคนถ้าอยู่ประเทศไทยเนี่ย ก็ คนขยันยังไงก็ไม่มีวันอดตายเขาว่าอย่างนั้นขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ